จ่าชี้เป้าขยสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toon United วันนี้ผมจ่าแตงก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกกันโชเซเรเบนะครับเป็นเกมชิงตั๋วใบสุดท้ายนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปยังศึกกันโชเซเรียอานะครับเพลย์ออฟรอบชิงชนะเลิศนัดแรกนะครับเครโมเนเซ่พบกับสเปเซียครับทั้งฝั่งของเครโมเนเซ่นะครับเจ้าถิ่นในในช่วงของ regular season พวกเขาก็จบด้วยการเป็นอันดับที่ สี่ ของอของลีกนะครับโดยที่ในเกมเพลย์ออฟรอบก่อนหน้าเนี่ยพวกเขาก็ผ่านด่านทางฝั่งของยูเวสตาเบียนะครับซึ่งเป็นทีมที่จบด้วยการเป็นอันดับที่ห้าของลีกนั่นเองนะครับโดยที่ทางฝั่งของเคโมเนเซ่ก็สามารถเอาชนะไปได้รวมผลสองนัดชนะไป สี่ ประตูต่อสองนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการเฉือนเอาชนะไปพอสมควรนั่นเองเพราะเนื่องจากว่าเกมนัดแรกนั้นก็บุกไปพ่ายแพ้ถึงบ้านของยูเวสตาเบียนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของสเปเซียช่วงหลังๆต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ในช่วงของ regular season พวกเขาก็จบด้วยการเป็นอันดับที่ สาม ของลีกนะครับถือว่าเป็นเป็นอันดับที่ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนั่นเองนะครับชนะในลีกมา สาม เกมติดแล้วนั่นเองนะครับโดยเกมรอบก่อนนะครับพวกเขาก็ผ่านด่านสบายๆนะครับด้วยการเอาชนะทางด้านของคาตันซาโลไปได้รวมผลสองนัดชนะไป สี่ ประตูต่อหนึ่งด้วยกันนะครับในแง่ของ head to head คู่นี้นะครับเป็นเครโมเนเซ่ที่เหนือกว่ามากมายครับชนะ สี่ จากการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดโดยที่ทางฝั่งของสเปเซียไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าเสมอในเสมอกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เป็นเกมที่ต้องอต้องบอกว่าวัดใจมากๆเลยทีเดียวนะครับและต่างฝ่ายต่างต้องระมัดระวังตัวกันสุดๆนะครับมีโอกาสออกหน้าเสมอกันสูงแต่คู่นี้ให้เชียร์ไปที่ฝั่งฝั่งของสเปเซียนะครับที่ว่าคิดว่ามีดีพอเนื่องจากว่าฤดูกาลนี้ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมพอสมควรนะครับแล้วเกมนี้ถือว่าเป็นศึกตัดสินอีกต่างหากนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่สเปเซียคิดว่ามีดีพอที่จะบุกไปเอาชนะได้ครับไปกันที่เกมลีกอาศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นเกมเพลย์ออฟขึ้นชั้นตกชั้นนะครับโดยที่เป็นคู่ของแลงส์นะครับพบกับเม็ตนะครับซึ่งคู่นี้เป็นเพลย์ออฟนัดที่ สอง แล้วนั่นเองโดยที่เกมแรกนั้นก็เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับทั้งฝั่งของแลงส์นะครับก็เป็นทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับก็ฤดูกาลนี้ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างย่ำแย่พอสมควรนั่นเองนะครับแล้วก็มาตกชั้นในโดยการจบอันดับที่ สิบหก ของตารางคะแนนนะครับในวันสุดท้ายเลยก็ว่าได้จบอันดับ สิบหก มี สามสิบสาม คะแนนด้วยกันก็ต้องมาเขาเรียกว่าต้องมาเพลย์ออฟนะครับกับทางฝั่งของเม็ตนะครับที่จบด้วยการเป็นอันดับที่สามนะครับของลีกเดอร์นั่นเองนะครับโดยที่ทางฝั่งของแลงส์นะครับนอกจากที่จะลงสนามในเกมแรกในเกมนัดแรกไปแล้วทำได้เพียงแค่เสมอก็ตามแต่นะครับแต่เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งจะลงสนามในศึกฟุตบอลถ้วยนะครับก็พ่ายแพ้ต่อเปเชไปศูนย์ประตูต่อสามก็ต้องบอกว่าณเวลานี้ผลงานของแลงส์นั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโดยที่ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยนะครับในรอบ ห้า เกมหลังส่วนทางฝั่งของเมทส์นะครับก็ต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับนอกจากพวกเขาจะจบด้วยการเป็นอันดับที่ สาม แล้วนะครับพวกเขาก็เกือบที่จะขึ้นชั้นอัตโนมัติด้วยนะครับโดยที่ห่างจากห่างจากอันดับที่สองนะครับเพียงแค่ สี่ คะแนนเท่านั้นเองแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะครับที่มา เขาเรียกว่ามาเพย์ออฟในกับแลงส์ในเกมนัดนี้นะครับโดยที่เกมแรกเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆนะครับที่พวกเขานำไปก่อนหนึ่งสกอร์แต่ไม่สามารถที่จะเก็บผลการแข่งขันได้นั่นเองนะครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้ก็เท่ากันเลยนะครับต่างฝ่ายต่างชนะกันได้หนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันไปอีกสามครั้งนะครับโจทย์ดัชนีเกมคู่นี้มองว่าแลงส์นะครับเสมอเสียหายซึ่งต้องบอกว่าทางฝั่งของแลงส์นะครับตอนนี้ร่างกายค่อนข้างจะกรอบมากๆแล้วก็เพิ่งจะลงสนามมาในเกมรอบชิงนัดล่าสุดนะครับแม้ว่าพวกเขาจะได้เปรียบที่ไม่แพ้ในเกมนัดแรกก็ตามแต่แต่ก็ต้องบอกว่าวันนี้เม็ตซ์พวกเขาก็พร้อมสู้เช่นเดียวกันดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่เม็ตซ์นะครับคิดว่าน่าจะสามารถบุกไปยันเสมอในช่วงเก้าสิบนาทีมีโอกาสต่อเวลาสุดๆครับสำหรับคู่นี้ครับไปกันที่ศึกเดนมาร์กครับนะครับไปกันที่คู่เป็นคู่ชิงชนะเป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับก็เป็นคู่ของโคเปนเฮเกนนะครับพบกับซิลเคบอกครับทั้งฝั่งของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการนะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆนะครับพวกเขาชนะถึงสี่เกมด้วยกันเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครนะครับเกมลีกนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านถล่มทางด้านของนอตเชแลนด์ไปสามประตูต่อศูนย์นะครับโดยที่พวกเขาก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่ด้วยนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับโดยที่เกมรอบรองชนะเลิศพวกเขาก็ผ่านด่านทางด้านของวีบอกมาแบบเฉือนๆนั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของโคเปนเฮเกนส่วนซิลเคบอกนะครับผลงานช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมเหมือนกันเพิ่งจะหลุดแพ้ในเกมนัดล่าสุดนะครับก็คือเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อทางด้านของวีบอกไปนะครับหนึ่งประตูต่อสองนะครับโดยที่พวกเขาก็อยู่เป็นจ่าฝูงของอีกกลุ่มหนึ่งนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าณเวลานี้ทางทางฝั่งของซิลเคบอกนั้นโอ้โหก็ต้องสู้เต็มที่เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับโดยที่รอบรองชนะเลิศที่ผ่านมานะครับซิลเคบอกก็ผ่านด่านบอนบี้มาได้นะครับโดยที่พวกเขาก็ถือว่าเฉือนเฉือนเอาชนะเช่นเดียวกันนะครับโดยที่รวมผลสองนัดสุดมันนะครับชนะไปห้าประตูต่อสี่ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่เอาเขาเรียกว่าสนุกเอาพอสมควรนั่นเองนะครับในรอบรองชนะเลิศที่ผ่านมานะครับโดยที่ในแง่ของ head to head นะครับคู่นี้ก็เป็นทางฝั่งของโคเปนเฮเกนที่เหนือกว่ามากมายชนะสี่อาชนะสามจากการเจอกันห้านัดหลังสุดโดยที่ซิลเคบอกนั้นไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับโจทย์อันดัชนีเกมคู่นี้มองว่าโคเปนเฮเกนนะครับหนึ่งสกอร์ไม่ได้เสียรุ่นเม็ดสองนะครับซึ่งต้องบอกว่าด้วยเกรดบอลแล้วเนี่ยทางฝั่งของโคเปนเฮเกนก็ดูเหนือกว่าพอสมควรเลยนะครับแม้ว่าทางฝั่งของซิลเคบอกจะถดโชว์ผลงานได้ดีก็ตามแต่แต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะรอดทางฝั่งของโคเปนเฮเกนแต่อย่างใดดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนคิดว่าหนึ่งสกอร์การันตีลุ้นเม็ดสองได้เลยครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงชอบเลยนะครับก็มีสเปเซียครับมีเมสครับแล้วก็ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนครับอย่างไรก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าคือสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามนี่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ